เอา อีกบ่โดนก็เต็มแล้วยายเกด
เต็ม
ไม้เดียวมองเดียว เนี่ยที่บ่ท่านพ่อเคืองตารางเม็ดอยู่พี่น้องที่เต็มแล้วก็ตา วันนี้ไปขัวข้างบนข้าวเดียวพี่น้องบ่ได้ทายถ้ำผลจนสิเต็มกระตาละ
เจ้าเดียวเด้ยังวะ
อืม อยู่นี่ก็หลายคือกันดินมันหนักแข็งแห้ง
แข็งอีหลีเฮ็ดแห้งก็บ่ได้
อ่ะสวัสดีกันช่วงสายๆของเสาร์ไอของวันอาทิตย์ที่สามพี่น้อง สามมีนาปีหกเจ็ด เดินทาง ลงลำห้วยหากัวห้อยกาบเด้อพี่น้องมื้อนี้สวัสดีทุกคนทุกท่าน ทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง เดินทางมาจากร้อยเอ็ด พากันมาขัวหอยต่อพี่น้องมานี่ หายายเกต
สวัสดีค่ะมาหลุนน้ำกันเด้อจ้าวันนี้พามาสู่หอยกาบจ้า ต่อไม้เหมือนนั่นเนาะ
มาสานต่อไม้เก่าเมื่อนั้นล่ะพี่น้องที่ทำคลิป
มึงเนี่ย
ครั้งล่าสุด หลังจากปล่อยคลิปไปแล้วพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องมันก็ทักกันมาหลายหลาย
โอ้ย
ที่หาได้ไปกับเบิร์ดเป็นทีเรียบร้อยพี่น้อง
เอ้ย
เอาจัดรอบไม้พี่น้องบานี้ เอฟ ซี พี่น้องสนใจกระทักได้คือเก่าพี่น้องยังหลายอยู่พุ่น
หลาย
อีกหน่อยฝนมากกับบ่มีเด้อพี่น้อง
เบิดจ้ะ
ถ้าฝนมานี่ก็เป็นหอยบ่เขาง่าย ถ้าเป็นหอยที่โดนน้ำแล้วส่งทางไกลบ่ได้พี่น้อง เป็นที่ตาย แต่ถ้าเป็นหอยเขาง่ายหอยจำศีลนี่
ส่งได้จ้า
ส่งได้เดินทางไกลได้อุ้ยหลายอย่างเด้อพี่น้องกู
มึงเนี่ยเป็นยังไง อุ้ย
เมื่อนั้นพักกันเอาบ่เบิด
แมน พี่แมนบ่ได้นี่
เออ แม่นเบิดแล้วนะ
เฮ็ดแห้งบ่ได้พี่
อืม
พี่
โอ้ โอ้
ปุ้ยใส่พี่น้องเอ้ย
เดือนมีนานี่ก็สิมาบ่น้อฝน
จากโอ้ก็อยากให้มาเร็วๆอยู่
นั่น
บ่กล้าสูกแห้งเด้อพี่น้องยัน ถือคนแตกเนาะนั่น
นั่น ปอกเอาปอกเอาเด้อพี่น้องบ้าน มองคนลานั่นเด้
พี่ เดี๋ยว พี่ก็แมน
มองคนหลายเออ
แมนเบิดนี่มึงเนี่ย
น่ะ
พี่
นั่นพักกันเอาบ่มีแนวใส่พี่น้องเอากระตามาสองใบหมู่หมู่ก่อนเด้เนาะ
แมนจ้ะ พี่ อุ้ย พี่มันมีหยังมีแต่โอ้ย โอ้ย
หลายอีหลีพี่น้องนี่นี่
อ๋อ
ถ้าขัวได้แม่นเบิดในฝั่งนี่
แมนเบิดยังวะ ห่อนได้ทุกมือข่อยก็บ่ใส่
ฮะก็จะเป็นคลิปบ่ยาวปานใดพี่น้อง หลังจากนั้นก็สิพากันซอยกันขัว
ขึ้นเจละสองเจละสาม
อืมถือหมองเพิ่นมี
สี่
หลายอีหลีเด้อพี่น้องนี่
อะ
ใส่หอยแมงภู
สี่มันมียังหัดกินที่ตะวัน
อืมแม่นเบิดเอาโลดสิ เบิ่งบ่ดีไปน้ำใสก็มี
แม่น
อืม
เที่ยวเลยมันสาย
อืมอยู่ในสาย
ตรงนี้พี่น้อง ภาพสองภาพสาม
ถือมองเพิ่นจำศีลถือมองเพิ่นเขาง่ายเพิ่นสิโฮมกันอยู่เด้อพี่น้องพูน นี่แน่ พูน
เอาทั้งเทิงก่อน
ที่ละสามที่ละสี่
โอ้ย มันก็สิข้าวเดียวแล้วตาหนึ่ง
อืม นี่นั่น
เนาะ รับปากเพิ่น
เบิ่งเด้อพี่น้องสิกลัวให้เบิ่งใกล้ๆ
อืม
อืม ถ้าคุณก็คักบ่ยายเกต
ค่ะ
อืมเป็นใส่ พอดีกินละพี่น้องใส่หอยแมงภู่ <coughs> ที่พี่น้องก็ถามมาหลายท่านว่าเดินทางไกลได้บ่ เดินทางไกลได้พี่น้องถ้าเป็นหอยจำศีล ถ้าเป็นหอยที่งมจากน้ำนั่นบ่ได้เด้อพี่น้องตาย แต่ตัวนี้ไปไกลได้พี่น้อง
ได้จ้า
ได้เกตส่งฮอดภาคใต้
ส่งภาคใต้ฮอดนะจ้า
อืม
อืม โอ้ เห็ดแห้งบ่กล้า
บ่ว่าที่เป็นหอยขม หอยขมหอยจูบล่ะพี่น้องถ้าเพิ่นเขาง่ายจำศีลนี่ที่ตรงทางไกลใด แต่ถ้าเป็นหอยที่งมขึ้นจากน้ำมันไปไกลบ่ได้พี่น้องเพิ่นตาย
แม่นบ่
แม่นบ่ดโลด
คือตะมวนเดี๋ยวพะยายเลี้ยง เครื่องตาเหรอข้าวเดียว
ปากแห้งพูด เอาหมองเดียวเครื่องกระตาแหละ
โอ้ ย
นะเอฟซีพี่น้อง บางท่านก็ทักมาเบิดแล้วบ่ ยังมีเรื่อยๆอยู่พี่น้อง สนใจก็ทักมาได้
มองเดียวหา
หมองที่เต็มตานี่นี่ละ
อืม
ตานี่ที่เต็มนี่นี่ละ หากไม่ได้ข้างใน
พี่ พี่
โอ้
หักใหม่ร้ายนี่แล้วก็ปฏิอยู่
อืม
อยู่น้ำหักใหม่
หอยขมกับมีเงา
หอยขมเพิ่นมักเนาอยู่ในห้อง
สอง
พี่ สิสั่นเลย
ดินแห้งๆเด้อพี่น้องเพิ่นอยู่นี่
เอากันหอยขมหน่วยใหญ่แฮง
อืมหอยขมหน่วยใหญ่ พี่น้องก็ถามมาหลายอยู่หอยขมมันบ่ค่อยมีพี่น้อง
ปีนี้อึดเนาะ
อืม แต่สีหลายอยู่หอยกาบนี่ล่ะ ส่วนหอยเดือตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วพี่น้อง ไปหากับยายเกดกับมันเรื่อยอยู่ พี่น้องทักมาตั้งแต่รอบก่อนๆนั่น ตอนนั้นบ่ทันมีพี่น้อง
บ่ทันได้หาจริงจังเนาะ
อืมบ่ทันได้หาจริงจังตอนนี้ก็หาแล้วพี่น้อง สนใจก็สอบถามได้ บางท่านก็ทักมาแต่รอบก่อน ผมก็จำบ่ได้เด้อพี่น้อง มันหลายคนหลายท่านทักมา
โดน นี่อุ้ย
ว่าคันมีก็ทักขึ้นกลับแน่ผมก็จำบ่ได้จักท่านได้แน่
อุ้ยใส่
นี่คักแฮง เอ้ามองเดียวพระท่านไปใส่พี่น้องเครื่องกระตาแล้วพุ่น นี่จะใส่งามๆอืม
นี่แต่หอย
เมืองหอยกาบเด้อพี่น้องอยู่นี่ เป็นไม้ที่คนส่องปลากับยายเกดมาเอาประจำ
โอ้ยไม่แห้งก็ได้ ปล่อยขวดเอา คือปากมันน้ำมันแตกหมด โอ้ยมึงไง เป็นเหงาเป็นก่อน
เป็นกองกองอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
พี่กับที่นี่ได้พี่เพราะท่านครัวขืนพี่
นี่นี่เบิร์ดเออจะค่อยโตขึ้นพุ่น
อืมเอานี่ กล่องก่อน อืม
พี่ มึงไง บ่หน่อยบ่ใหญ่พอดีกินเนาะ
โอ้พอดี อีกบ่โดนก็เต็มแล้วยายเกด
เต็ม
ไม้เดียวมองเดียว เนื้อที่บ่ท่านพ่อเครื่องตารางเม็ดอยู่พี่น้องที่เต็มแล้วก็ตา นะ
มันยังโอ้ให้จุบ
หอยจูบตัวนั้น นั่นหอยจูบ
จูบเพื่อกันจ้ะ
โอ้
นี่เบิดหอยเนาะ
อืมเห็นนี่มีหอยจูบใส่งามซ้ำ หอยจูบอีกป่ะ
หอยจูบอีกจ้ะ
โอ้
นี่หอยกาบ เครื่องกาบ ฮะ
ตามมาสิเกด
โอ้ยหมองนี่จะไปเอาบ่เบิด
แต่ว่าคันเบิดหมองนั้นได้ย่างได้บัด
แม่คือเบิดหมองนี่คืออย่าง
อืม ถึงมองบ่มีกับบ่มีเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าสิมีสุดห้อง ถ้ามองเพิ่นบ่เคยเข้าง่ายบ่เคยจำศีลนี่บ่มี มีก็มีหน่อยฟังมีบ่
นี่พุ่น
โอ้ยนั่นแห่งหลาย งานพักกันเอาในทองหล่องมันพี่น้อง น่ะ
ใส่งามตัวละ
น่ะเสียงแก๊กนั่นเด้ของเราไอ้นี่ นี่นี่น้อยยายเกด
อืม ปวดจังวะ
โอ้ โอ้
ฟังอยู่เลิกเจิบเด้อละงาน
อุ้ยใส่ใหญ่แห่งตัวนี้ ตอนเป็นฟังเป็นกับอู้หอยจูบไหม
อุ้ย หอยจูบใส่
หอยจูบหอยขม อาจจะเป็นกองกองอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ส่วนหอยกาบนี่หลายพี่น้องหลายพอได้อยู่ นั่นเด้
ปฏิฟังฟังเป็นกลุ่มเป็นเก่าด้วยนี่
อืม นัดกันมาเบิด สมอืมเบิดปีเบิดน้องนั่นนั่นนั่น
เบิดพี่เบิดน้อง โอ้ ย
ขาดซ้ำ
โอ้ย เบ็ดก็โอ้ ใส่งาม
พี่ พี่สอง เอาใส่เต็มเลยพี่น้องตาเนาะ ที่เฮ็ดขูดขูดบ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง
ย่านเพิ่น
คัน
แตก
คันเฮ็ดแห้งก็ยานเพิ่นแตก
ปากแตกเร็วๆเนาะ
อืม
มันจะกินกี่มาถึกหนาคนเด้อเพิ่นยัง
อืม
กินบับบับต้องเต็มปากเลยเนาะ
งัดขึ้นงัดขึ้นเลยเนาะ
ปากฟรี จะสิว่าจังได
เบิ่งแน่พี่น้องนะ
โล หล่นตาเป็นทีเรียบร้อย
ฮะเต็มเป็นทีเรียบร้อยกระตานี่ ปูน หล่นเลยพี่น้อง หน้าเนื้อที่หานั่นหมองร่องเถายายเกตมานี่
หาตะนีมาต่อไม้เก่าแม่นจ้ะ
ประมาณสามเมตรเนาะ อ่อนหลอดมานี่ประมาณสามเมตรเต็มกระตาหนึ่ง อ่ะรุ่นตาสองพี่น้องอืมมันเป็นเบาๆเด้อพี่น้องกู เอาว่างแบบนี้ก่อน เอาตาที่สองก่อนพี่น้องมา โอ้ยตานี่บ่โดนดอกสิเต็มตานี่บ่ใหญ่ยายเกต
ว่าใหญ่หัง
บ่โดนได้เต็มนี่
ว่าใหญ่หังกุ้งเด้อค่ะแม่น
บ่ ตาสองก็เอาจากนี่มาหานี่ก็เบิดเต็มแล้วละ
อืม
อ่ะเคลียร์พื้นที่ก่อนพี่น้อง ได้ละตาที่สอง
ขี่เลย
มันหลายเป็นหมองแล้วมาลุยน้ำกันตาที่สองพี่น้องมัน ไม่ได้เปลี่ยนหมายหรอกคือ เต็มอยู่นี่ละสองตาก็ได้ อืม
ขึ้นมาเทิงบ่มีเนาะ
อืม นี่อยู่หักห่าง
ฮะ เจอแล้ว
ส่วนมากคนที่อยู่ในท้องหล่องนี่หลาย
แม่น นี่ นี่เห็นแล้ว
อืม
สาม
คันไล่ทองหล่องลงมาไก่ทองหล่องหลายเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ขึ้นโน่นไปสันก็มีอยู่แต่มีห่าง
มีห่าง
หลายเด้อพี่น้องอยู่น้ำดินแข็งๆนี่ฮะ ฮะยายเกดครัวไปทางปุ่นบาน หลายคือกันบ่ยายเกดทางนั้น บางหมองก็แยกกันครัวเด้อพี่น้อง ทำเวลาน้ำมันคำ อืม อืมมึงเด้อพี่น้องเป็นกองกองอยู่ ครัวมากองไว้ กระตาอยู่น้ำยายเกด อืม แน่ปุ่น เอาเสียมลงแห้งบ่ได้เด้อพี่น้อง
บ่บ่
อืม
เกือบเต็มตาเนี่ย
อืม อืมใส่ผลข้าวเดียวเกือบเต็มตาเลยบ่ นี้ไปขัวข้างบนข้าวเดียวพี่น้องบ่ได้ทายถ้ำผลจนสิเต็มกระตาละ
เจ้าเดียวเด้ยังวะ
อืม อยู่นี่ก็หลายคือกันดินมันหนักแข็งแห้ง
แข็งอีหลีเฮ็ดแห้งก็บ่ได้ปากเพิ่นบาดเร็ว
อืม ถ้าอืมถ้าเฮาซับแห้งก็ถือบ่ห้อยตาย
นี่ล่ะ ปากเพิ่นพลอยๆเนาะ
อืม ไปเฮ็ดฟ้าวๆบ่ได้พี่น้อง
อืม
ครับ
ใจเย็น
อืม มองได้เป็นทรายไข่อยู่มองได้เป็นดินแข็งๆนี่ อืมมันเอาหยาก
ระวังเนี่ย
อืม
ขันขึ้นขึ้นภาพตามเด้อพี่น้อง มองเพิ่นอยู่อยู่คักอยู่แน่
มองได้ลงนี่ลงเป็นก้อน
อืม เก็บของงาม
มองบ่แกนผัดบ่ค่อยพอได้ล่ะ
แม่นเพิ่นมักอยู่จังซี่
อืม
มักอยู่ดินแก่นๆแห้งๆพี่น้อง
นั่น มันลงมามองแกนแกนผัดพอ จะรู้แหละสองตาสิเต็มอยู่ในเบิดเนาะ
แม่นจ้ะ
เต็มอยู่ในเบิดทั้งสองกระตา
อืม อืม โอ้ อืม
ฮะไก่เต็มเลยพี่น้องตาที่สอง
อืม ฝุ่งไปไกล
ดินแกนๆนะขวดลงไปแมนหมดได้พี่น้องนะ
แมน นี่จ้ะ
แต่ว่ามันหักว่างเสียมแห้งบ่ได้
ใส่
ยามเพิ่นขาด ต้องคอยเคลียร์เอา
นี่แมน
เนี่ยนะ
นี่ก็แมนบ่ นั่น
แกงเสียมไปสะดุดเสียมแมนเบิดแล้วนะ หอยแทงฟังจำศีล นี่ละช่วงนี้ละมันสิหลายนะ นะ
โอ้ขันอยู่
นี่แต่ใส่งามๆแกงเสียมไปใส่แมนหมดแต่พี่น้องนะ
<laughs> แกงแห้งกระยาง
เออ
นะ
นั่น
เฮ้ย
ถึกมองผลมีเป็นกองกองอยู่ ฮะตาที่สองก็สิเต็มอยู่นี่ละพี่น้องมัน แม่นแน่นนะเป็นสั่นอยู่
แม่น
มีเครื่องอันนัวอันหนึ่ง
เฮ้ย
นั่นละเออนั่น
โอ้
มันมักอยู่สั่น ต่อไม้เก่าก็ยังมันคือเก่าอยู่พี่น้อง
เอ้ยอีก นะ
อืม โอ้
มันตะมันอีหลีเลย พี่
โอ้สอง
ปื้ย พี่อีก
เฮ้ยนัดกันมาอยู่ขนาดโอ้
นะ สาม
พุดแห้งบ่ได้เนาะ
แม่นจ้ะ
แนวตอนเพิ่นเสียบลงมันเป็นตม มันย่ำเฮาเอามันผดเป็นดินแข็งบาดนี่
แห้งเลย
อืม นั่นเด้ แม่นบ่แม่นเนาะ
เนี่ย อีก สอง โอ้ใส่หน่อยเอ้ยเป็นไง
หน่อยบ่เอา ใหญ่แห้งนอนนี่
ในแห้งจ้ะ
มันเน่าบ่
บ่
โอ้ดีอยู่ รุ่นใหญ่มันต้องเอาไปทำพันธุ์ นั่นตัวนั้นแม่นบ่ติดก่อนดินไปนะ
ใส่
นั่นละ
นี่บ่
บ่พุ่น นั่นเด้เกี่ยวเข้าไปในนิ้วสี่นิ้วกลางมาหันนะ โอ้นี่เด้นี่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 
โอ้
ติดมือไปจนว่ายังบ่เห็นอยู่
โอ้
ขี้ดินอมมันไหว
พี่ พี่
<coughs> นั่น
อีก แม่นเบิดตัวนี้
แม่นเบิดนี่ นะ มันนัดกันมาอยู่ อำเภอห้อยกาบ
<laughs>
โอ้ เออขากแห้งเนาะ
ขา
หอยกาบซิตี้ที่เราพี่น้องเนี่ย ศูนย์รวมหอยกาบ ออกจากนี้ไปกะจักสิมีบ่มีเด้อพี่น้องกะสิมีเป็นว่างเป็นหม่องไป
โม โมโหคือกัน
เออ บ่แม่นว่ามีสุดห้อง แต่เรื่องสุดห้องก็สุดอยู่แต่ว่าอาจสิบ่หลายเนาะ
ปฏิบัติหลายคือหมองนี้
อืม ในนี้มันหลายขากแห้งเอาไปงวดก่อนก็สองกะตา รอบนี้ก็เต็มที่สองตาแล้วพี่น้องนี่ เป็นคลิปแถบบ่ได้เดินทางเด้อพี่น้องมื้อนี้ ลงอยู่จุดเดียวไม้เดียวน้องเดียวน้อยยายเกต
จ้า
เต็มสองกระตาแหละพี่น้องเอาจังไรเฮา
เมื่อบ่
พ่อบ่
พ่อเนาะ
เอาบริภาพพี่พาน้องเดินทางไปใส่เลยพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีกันอยู่นี่ก็จบกันอยู่นี่อีหลีตัวนี้ มันเต็มสองกระตาแหละพี่น้องมึงแน่
ปวดโผเนาะ
นี่ตายางลุงหวยมานี่กลับมาสวัสดีทักทายพี่น้องอยู่ข้างหลังยายเกต โศกมาหอนี่เต็มสองกระตาแหละพี่น้องนี่ กสิได้ล่าพี่ล่าน้องในหมองนี้คือเก่าเด้อพี่น้องบัดนี้ มันบ่มีแนวใส่แล้วเนาะ
ผมมีแนวใส่แล้วจ้า
เต็มสองกระตาแหละพี่น้อง
สองตานี่ก็เกือบเท่าได้นี่
อืมสิบห้าสิบหกโล
แม่นจ้ะ
หาผลงานการ ขัวหอยกาบมื้อนี้มันคักมันแน่พี่น้องใส่เวลาประมาณสามสิบสี่สิบนาทีเนาะ
จ้า
เกือบเกือบชั่วโมงนี่ละพี่น้องประมาณนี้ล่ะ เต็มไปสองกระตา เป็นคลิปแถบบ่ได้เดินทางเด้อพี่น้องมื้อนี้ ลงมาหมองเดียวไม้เดียวเต็มสองกระตาหล่นสองกระตา อ่ะก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ละพี่น้องก็คอยลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ทักทายเข้ามากะ เดี๋ยวคนส่องป่า จัดส่งให้กาซีแจ้งอีกที่พี่น้อง แต่
ประมาณวัน อังคารวันพุธหนาเนาะ
อืมประมาณนั้นล่ะเอาคอยว่ากันไหมพี่น้อง ย่ำหลังจากคนส่องป่าส่งแล้วก็สิแจ้งพี่แจ้งน้องอีกที่นึงฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่ละพี่น้องเชิญชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นนำกันมือใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ซ้ำนี่ละพี่น้องขึ้นจากห้องก่อนห่อนหลายอยู่ในห้อง อากาศบ่ทายเนาะ
แม่นจ้ะ
ห่อนเอาหลายก็รอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องกลับบ้านก่อนบัดนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ